สวัสดีนะครับผมตอนนี้เราอยู่บึงตลิ่งชันนะครับ บรรยากาศ
ตัวใหญ่พี่
นั่งเล่นชิลๆ หากินใกล้บ้านหน่อยวันนี้ขี้เกียจขับรถไกล <laughs> สวัสดีนะเอกสวัสดีนะหมูครับ เป็นไงมีไซส์ไหมโปรตูน
มีครับมีครับตัวนี้มีไซส์
มีไซส์นะครับ โปรตูนนะอันนี้โปรตูน อะไร มันกดแชร์ยังไงวะ ไลฟ์สดมันกดแชร์ยังไงวะแม่งงงมาก บรรยากาศยามเย็นครับบึงตลิ่งชัน <laughs> เวลาไม่ทันนะครับนะหมู วันนี้เวลาไม่ทันจริงๆไปก็มืดพอดีวันนี้เสร็จงานช้าครับ วันนี้นั่งกรอกหัวเชื้ออยู่ <laughs> ไปไม่ทัน
มีไซส์แน่นอน
ตัวใหญ่ป่ะเฮ้ย
ตัวไม่ใหญ่มากแต่ใหญ่ที่สุดในบ่อ
โอ้ ขี้คุยจริงๆเลย วันนี้เราตกหน้าดินนะครับ โอ้โหเฮ้ยตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่เว้ยไม่ใช่กินง่ายๆครับตัวใหญ่นะฮะ
ใหญ่อยู่
ไม่ได้กิน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเนี่ย
ง่ายๆนะตัวใหญ่เนี่ย
ใหญ่อยู่ได้อยู่
ไป
ยากนะครับกว่าจะได้เนี่ยไซส์เนี่ย
ได้อยู่โอ้โหใหญ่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 20 โลนะ
ไซส์นี้หล่อเลยอะ
จับเคียงจับเคียงที่แบบ
ขึ้นมาจาก
โทรศัพท์โปรถ่ายนะ
ใหญ่ใหญ่อยู่อุ้ยใหญ่20
โทรศัพท์
กว่าโลอ่ะตัวนี้
โอ้ย โทรศัพท์โปรอยู่ไหนวะ
ใหญ่ใหญ่ได้อยู่
นี่นะครับเหยื่อ นี่บอกสูตรไปเลยนะครับโปรตูนบอกสูตร นานาเขาหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ใช้ยังไง
ก็
ใส่อะไรมั่ง
ใส่อะไรมั่งก็ขนมปังบ่อ
นะฮะ ครับ
กับหัวเชื้อ
ครับ
ผสมกับน้ำบ่อแค่นั้นครับ
ครับ
แล้วตกได้เลยตีแช่แช่ย้ำๆไว้ที่เดิม
โอเค
พอปลาเข้าตอนนี้เข้าก็ อย่างที่เห็นนะครับ
หน้าดิน
หน้าดินครับ
บางวันก็กินไม่เหมือนกันนะ
ใช่บางวันก็กินทุ่นตามเอาครับ
บางวันก็หน้าดินบางวันก็กินทุ่นแล้วแต่บางวันนะครับ ลองดู
แต่ย้ำบ่อนี้ต้องปั้นกลมๆ กลมๆแบบนี้
ครับ